สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาสครับซื้อขาย ที่ดินนะครับบาสพาลุย นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านคำสูงนะครับตำบลโคกสว่าง อำเภอพนมไพรนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมพามาดูที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ นี่แปลงขวามือผมเนี่ยเห็นไหมฮะ หน้ากว้างเนี่ย ประมาณ300 เมตรนะครับมีน้ำประปา ไฟฟ้านะครับห่างจากถนนหลวงชนบทนะครับ เส้นอำเภอ พนมไพรไปโพนทรายนี่เส้นนี้ ก็ประมาณ800 เมตรนะครับ คือแปลงด้านหลังผมเนี่ย มันมีอยู่5โฉนด นะครับแต่ว่าเป็นแปลงเดียวกันหมดนะครับเป็นโฉนดครุฑแดง จะขายยกแปลงนะครับ28 ไร่ นะครับจะขายอยู่ที่3,100,000 บาท นะครับ คือแปลงนี้นี่ เนี่ยแปลงนี้แถวนี้มัน มีคนนะฮะมันไม่เปี่ยวนะครับอยู่ใกล้หมู่บ้าน อยู่ระหว่าง2หมู่บ้านนะครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่ เขามาทำโคกหนองนานะครับ ทำโคกหนองนาใกล้หมู่บ้านเขามาทำฟาร์ม กันเยอะนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดู ข้างในกันนะครับ นี่เส้นเราขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านคำสูง นะครับ โอเคปะ เข้ามาข้างในกันครับ นี่ครับสวัสดีครับนี่เจ้าของที่ดินนะครับ ครับนี่คือพี่สุนัย เป็นเจ้าของที่ดินครับ ตรงนั้นท่อเขียวๆคืออะไรนะพี่
ไอ้ ท่อระบายน้ำ
อ๋อท่อระบายน้ำ
ท่อระบายน้ำ
นี่ที่เรานี่หน้ากว้างติดถนน ลาดยางระหว่างหมู่บ้านนะครับ แปลงนี้เนี่ย14 ไร่ใช่ไหมพี่
เกือบครับเกือบ
ครับเกือบ14 ไร่นะครับนี่นะ ด้านนั้นจะเป็นคลองน้ำสาธารณประโยชน์นะครับ หน้าฝนน่าจะมีน้ำใช่ไหมพี่
มีครับนี่ครับเชื่อมกับหนองฟ้า
ครับเดี๋ยวเรา ค่อยไปดูตรงที่เรา บินโดรนตั้งแต่ที่แรกนะครับนี่มีสระหนึ่งบ่อนะครับ มีสระหนึ่งบ่อ บรรยากาศ ร่มรื่นดีมากนะครับช่วงนี้ก็ หน้าฝนนะครับนี่ เห็นไหมคือเจ้าของเก่าเนี่ยคุณพี่จะทำอะไรนะทีแรกเนี่ย
จะมาทำฟาร์มครับ
ทำฟาร์มครับ
<laughs> ไม่มีเวลา
ครับทำฟาร์มตรงนี้
มีเวลา
คือถ้าคุณจะซื้อจะใช้ประโยชน์แบบไหนนี่เรา ค่อยมาดู ว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ นี่ตรงนี้คุณพี่เขาจะทำบ้านนะครับ
ทำฟาร์มวัวฟาร์ม
ทำ
หมู
ฟาร์มวัว หรือเราจะทำเป็นโคกหนองนาก็ได้นะครับนี่อ่ะแพนกล้องไปก่อนครับ นี่ ที่ล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะครับนี่ ตรงนี้โฉนดหนึ่ง14 ไร่นะครับ นู่นอีกแปลงหนึ่ง ก็13 ไร่ใช่ไหมพี่
ข้างบน14ครับ
ข้างบน14ตรงนี้ 13
14ไร่ตรงนี้ 13ไร่ครับ
ครับ แล้วที่นี่ล้อมรั้วนี่ใช่หมดเลยนะครับนี่
ใช่หมดเลยครับ
อ๋อมันมีถนนออกไปด้านนู้นก็มี
ไม่มีถนนครับเป็นทางผมทำเฉยๆครับ
อ๋อเป็นทางคุณพี่ทำเอง
<laughs> ทำเองครับ
ตรงนี้ก็เป็นทางเที่ยว
พอได้รถตัวเองถอยครับ
ตรงนั้นเป็นอะไรครับพี่
ไอเป็นหนองน้ำที่กักเก็บน้ำ
อ๋อ อ๋อเป็นรูปตัว
ผมทำใช่ครับ
L ใช่ไหมฮะ อ๋อ L ไปทางนี้
ผมทำที่กักเก็บน้ำไว้ใช้
โอ้ นี่ครับตรงนี้คือถมแล้วเหมาะทำบ้าน นี่เขาก็ทำห้องน้ำไปแล้วนะครับ ทำศาลาไว้ นี่เห็นไหมฮะก็ ที่นี่มันติดถนนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วใครมาล้อมรั้วไว้ตรงนี้ครับ
ผมเองครับ
เอาตรงนั้นก็ใช่
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ล้อมมาอีก โอ้ตรงนั้นไม่ติดถนนก็ไม่ได้ล้อม
ครับผม
อ๋อเป็นของพี่หมดเลยทั้ง
ครับ
29 ไร่ตรงนี้นะครับ
ครับ
นี่ จะขายอยู่ที่ 3,100,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมอีก
27 ไร่เศษครับตรงนี้
27 ไร่กว่าๆเดี๋ยวผมพาไปดู ฝั่งทางนู้นนะครับฝั่งทางนู้นก็ติดคลองน้ำนะครับ ก็ โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อโอเคครับสวัสดีครับไปดูนู่นต่อ เดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยว เรามาดูด้านหลัง กันนะครับนี่เรามาถึงแปลงที่ ที่เราไปรีวิวด้านติดถนนลาดยาง นะครับตอนนี้เราพามาดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ย14 ไร่นะครับนี่ ติดถนนสาธารณะนี่มีคลองส่งน้ำ นี่เป็นคลองชลประทานนะครับ คลองตรงนี้คือ เขาจะเอาน้ำมาจากหนองผือนะครับ แปลงนี้ รวมทั้งหมดเนี่ย ที่ว่า28 ไร่กว่าๆนะครับเราจะขาย3 ล้านเนี่ย ห่างจากถนนคอนกรีตเนี่ย ก็คือ ประมาณ300 เมตรนะครับ
27 ไร่กว่า
27 ไร่กว่าๆนี่ฮะ แถวนี้เขาก็ปลูกเนี่ย
ปลูกยางพารา
ปลูกยางพารานะครับปลูกยูคา นะครับ โอเคเดี๋ยวเราด้านหนึ่งมันติดถนน ลาดยางด้านนี้ผมพามาดูมันติดถนนลูกรังนะครับมันก็เป็นผืนที่ติดกัน นะครับ เหมาะ ทำฟาร์มโคกหนองนา นะครับหรือจะ ทำ ปลูกฟาร์มปลูกอินทผลัม ก็ได้นะครับ นี่นะฮะคือ ผมมาโดนบินแล้วนะครับ นี่เอาตรงนี้ก็ได้พี่ นี่ฮะเจ้าของที่ เดี๋ยวผมเอาโดรนบินแล้วมันเป็น คือเขาทำเป็นทางเนี่ยเป็นทาง
รอบ
รอบที่ดินเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เป็นสระน้ำเอาไว้เลี้ยงปลาก็ได้ นะครับคือเราจะขายอ่ะ3 ล้านเอ็ดนะครับ มาพี่เขาก็
ครับผม
เราจะขาย3 ล้านเอ็ดนะพี่เนาะ 2 โฉนดก็ประมาณ28
ครับ สองโฉนด
ไร่กว่า
รวมแล้วมันสามสี่โฉนด
ครับ
สี่โฉนดแต่มันสองแปลงใหญ่
เหมือน 2 แปลงใหญ่
ครับ
หรือเราจะมาซื้อแปลงนี้ก็ได้
ซอยสองแบ่งได้แปลงนี้14 ไร่
ครับแล้วก็ราคาค่อยมาคุยกัน
แปลง คุยกันได้ครับคุยกันได้
แต่ว่าถ้าเราไปยกเนี่ย28 แปลงคือ
3 ล้านเอ็ด
3,100,000 บาท
ครับ
นะครับ โอเคเดี๋ยวผมฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับซื้อขาย ที่ดินบาสพาลุยนะครับเบอร์โทรผม 0910151179 นะครับอ่ะเดี๋ยวเบอร์โทรพี่ด้วยนะ ครับ
0892427436ครับ
ครับแปลงนี้
ลุงนิรันดร์
ชื่อคุณพี่สุนัยเนาะ
ลุงนิรันดร์ครับลุงนิรันดร์ครับครับลุงนิรันดร์ลุงนิรันดร์ฟาร์มครับ
ลุงนิรันดร์ฟาร์ม ครับลุงนิรันดร์ฟาร์ม คือแปลงนี้ห่างจากตัว อำเภอพนมไพร7 กิโลห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยก็ประมาณ70 กิโลนะครับถ้ามานี่มันถ้ามาก็ให้มาดูก่อน ราคาต่อรองกันได้ทุกแปลงนะครับ
คุยได้ทุกแปลงครับคุยได้คุยได้
นี่นะฮะคือเป็นพื้นที่แต่ว่าผมเอาโดรนบินแล้วนะครับก็คือ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย